โค้ชแต๊กอรรถพล ปุษปาคม ซึ่งเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมเพื่อนตำรวจแห่งศึกฟุตบอลยามาฮ่าลีกวัน ก็ได้เสียชีวิตอย่างสงบนะคะด้วยวัย 52 ปีเมื่อช่วงเช้ามืดของวันพฤหัสบดีที่ 16 เมษายนก็คือวันนี้นะคะด้วยอาการติดเชื้อในกระแสเลือดและปอด ก็เสียชีวิตที่โรงพยาบาลพระราม 9 นะคะทำเอาแฟนลูกหนังไทยก็เสียใจไปตามๆกันค่ะ หลังจากนั้นนะคะนางวันดีปุษปาคมบุตรธิดาและญาติก็ได้รับศพไปที่โรงพยาบาลขออภัยได้รับศพที่โรงพยาบาลนะคะมาที่วัดธาตุทองเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาค่ะ แล้วก็เย็นที่ผ่านมานี้เองนะคะบรรดาผู้คนในวงการลูกหนังไทยก็ได้เดินทางไปร่วมพิธีรดน้ำศพโค้ชแต๊กที่ศาลา 18 วัดธาตุทองกรุงเทพกันอย่างเป็นจำนวนมากทีเดียวค่ะมีการร่วมแสดงความอาลัยต่อการจากไปของโค้ชแต๊กบรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าอย่างมากนะคะมีการไว้อาลัยจาก ทั้งซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะคะแล้วก็มีโค้ชหรั่งอาจารย์ชาญวิทย์ผลชีวินแล้วก็อีกหลายท่านทีเดียว
ครับโค้ชหรั่งครับอาจารย์ชัยวิทย์ผลชีวินผู้ตรวจราชการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาอดีตรองอธิบดีกรมพละศึกษาอดีตหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลทีมชาติไทยที่มาร่วมพิธีรดน้ำศพบอกว่ารู้จักโค้ชแต๊กมานานครับเล่นฟุตบอลด้วยกันมาตั้งแต่อายุ 16 ปีนิสัยโค้ชแต๊กเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดมีอะไรก็เก็บไว้ทำให้โค้ชแต๊กเป็นที่รักของเพื่อนๆนักเตะและคนในวงการลูกหนังไทยขณะที่คนในวงการกีฬาต่างก็โพสต์ข้อความผ่าน Facebook และ Instagram ไว้อาลัยโค้ชแต๊กโดยซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยโพสต์ข้อความผ่านทาง Instagram ว่าโค้ชแต๊กคือสุดยอดกองกลางที่เคยเล่นร่วมกันมาเป็นแบบอย่างที่ดีทั้งในสนามและนอกสนามคือเป็นต้นแบบของนักกีฬาทีมชาติไทยและเป็นตำนานของวงการฟุตบอลไทยจะขอจดจำในสิ่งที่โค้ชแต๊กเคยแนะนำและจะระลึกถึงโค้ชแต๊กเสมอหลับให้สบายนะครับด้านสโมสรเพื่อนตำรวจโพสต์ข้อความไว้อาลัยต่อการจากไปเช่นกันครับขณะที่นายสำริดบัณฑิตกฤษดาประธานฝ่ายบริหารสโมสรเพื่อนตำรวจยืนยันยังไม่หาโค้ชใหม่ในเวลานี้และสัญญาว่าทุกคนในสโมสรจะสู้เพื่อโค้ชแต๊กอย่างแน่นอนและทางสโมสรก็พร้อมให้ความช่วยเหลือครอบครัวของโค้ชอย่างเต็มที่ด้านนายกนกพลปุษปาคมนะครับลูกชายของโค้ชแต๊กเขียนข้อความใน Facebook ว่าหลับให้สบายนะพ่อเหนื่อยมาเยอะแล้วบอสจะเล่นบอลให้เก่งเหมือนพ่อนะพ่อไม่ได้ไปไหนพ่อจะอยู่ในใจและครอบครัวปุษปาคมเสมอรักพ่อนะขณะเดียวกันครับนายเนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแห่งศึกไทยพรีเมียร์ลีกออกแถลงการแสดงความเสียใจต่อการจากไปก่อนวัยอันควรของอดีตกุนซือของทีมหลังจากที่โค้ชแต๊กเคยทำหน้าที่คุมทีมสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมาเป็นเวลา2ปีพร้อมยกโค้ชแต๊กให้เป็นตำนานของปราสาทสายฟ้าและขอบคุณแต๊กที่ร่วมกันสร้างทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดขึ้นมาบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะจดจำแต๊กไว้ตลอดไปแล้ววันพรุ่งนี้ครับทางสโมสรพร้อมด้วยนักเตะจะร่วมกันร้องเพลงเรามีเราให้กับโค้ชแต๊กก่อนเกมการแข่งขันกับทีมทหารบก FC ที่สนามกีฬากองทัพบกเวลา 18:45 น.ครับ
ค่ะ
โดยโค้ชตั๊กครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมอินซีเพื่อนตำรวจแห่งศึกยามาฮ่าลีกวันมีอาการติดเชื้อและอาเจียนอย่างหนักระหว่างพาสุภาพบุรุษโล่เงินบุกไปเสมอสงขลายูไนเต็ด1-1 ที่สนามติณสูลานนท์เมื่อวันพุธที่ 8 เมษายนที่ผ่านมาและถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่ก่อนย้ายไปรักษาตัวที่ห้อง ICU โรงพยาบาลพระราม 9 ก่อนจะพบว่ามีการติดเชื้อของพยาธิสตรองจิรอยด์นะครับซึ่งพบทั่วไปบนพื้นดินโดยคนปกติจะมีภูมิคุ้มกันแต่เนื่องจากโค้ชตั๊กเคยผ่านการผ่าตัดไตมีสภาพร่างกายอ่อนแอจึงเป็นเหตุให้พยาธิที่ชัยจากเท้าลุกลามเข้าสู่กระแสเลือดและปอดจนเกิดการอักเสบอย่างรุนแรงก่อนจะเสียชีวิตที่ในที่สุดด้วยวัย 52 ปีซึ่งหลังผ่านพิธีรดน้ำศพในวันนี้ไปแล้วจะมีพิธีสวดพระอภิธรรมศพที่วัดธาตุทองศาลา 18 เป็นเวลา 5 วันนะครับสำหรับโค้ชตั๊กอรรถพลปุษปาคมเกิดวันที่ 1 ตุลาคมปี 2505 ที่อำเภอสัตหีบโด่งดังในฐานะนักเตะในสมัยที่ค้าแข้งอยู่กับทีมการท่าเรือจนกระทั่งติดทีมชาติไทยทั้งหมด 85 นัดยิงไป 13 ประตูและได้รับการดึงตัวไปค้าแข้งในเอ็มลีกกับทีมปาหังในมาเลเซียก่อนจะกลับมาแขวนสตั๊ดในเมืองไทยกับทีมสโมสรตลาดหลักทรัพย์ในปี 2541 ด้านผลงานในฐานะผู้ฝึกสอนครับโค้ชตั๊กได้สร้างชื่อจากการคุมทีมสโมสร BEC เทโรศาสนะคว้ารองแชมป์ AFC Champions League ในปี 2545-2546 รวมไปถึงสามารถพาทีม SCG เมืองทองยูไนเต็ดและบุรีรัมย์ยูไนเต็ดคว้าแชมป์ไทยลีกและปัจจุบันรับงานคุมทีมเพื่อนตำรวจในศึกยามาฮ่าลีกวันครับ